สวัสสวัสดีค่ะ บ้านแมวจรสิบสองชีวิตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กห้องใหญ่นะคะ มีทั้งหมดแปดชีวิตค่ะ น้องๆที่อยู่ในกรงนี้เป็นสีเทพเจ้าเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ รับมาเป็นรุ่นที่สอง คือคอก แบบคนละคอกแม่เดียวกันแต่คนละพ่อกับพี่ถุงเงินถุงทองนะคะ ด้านบนก็จะเป็นดวงเด่น ด้านล่างก็จะเป็นดวงดีนะคะ สี่เทพนี้นะคะ นี่นี่อีกสองเทพนะคะ นี่ นะคะ นี่อีกสองเทพค่ะ เข้ากับ เด็กที่รับมาอุปการะใหม่ไม่ได้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ เจ้ามารวยนะคะ เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอีพ่อนะคะ รับมา ชุดที่ ชุดที่สี่ รับมาตัวเดียวเลย น้องตัวนี้รับมาได้ประมาณอายุสักประมาณสักสามเดือนนะคะ น้องติดมากับห้องเครื่องรถยนต์นะคะ น้องพนักงานที่พ่อทำงานด้วยนะคะ ติดมากับห้องเครื่อง แล้วได้ยินน้องพนักงานคนนั้นนะคะ ก็ได้ยินเสียงแมวร้องนะคะ ก็เลย เข้าไปควานหาในห้องเครื่อง ห้องเครื่องรถยนต์ที่เขาขับมาทำงานนะคะ ก็ไปเจอแมวน้องแมวตัวนี้อะค่ะ ก็เลย โทรหาอีพ่อ เพราะว่ารู้ว่าอีพ่อรับอุปการะเลี้ยงแมวจรอยู่นะคะ ก็เลยบอกเฮียเอาไหมมีแมวติดมากับห้องเครื่องรถยนต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เข้าใจเนาะพนักงานห้างไม่สามารถนะคะ เลี้ยงแมวได้เนาะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวก็ส่วนใหญ่ก็มาต่างภูมิลำเนา มาทำงานในเมืองนะคะ ก็เช่าห้องเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เช่าบ้านอยู่อะไรกันอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถอุปการะแมวได้เนาะ ก็ต้อง ส่งมาให้อีแม่คนนี้ละค่ะ มาอุปการะเลี้ยงดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แมวดำตัวนั้นแม่ก็ไปอุปการะมาจากคลินิกหมอแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประชานิเวศสง ประชานิเวศสงเคราะห์หนึ่งนะคะ ก็เห็นว่าน้องน่าสงสาร ก็เลยบอกว่าเป็นแมวจรสีดำด้วย เป็นแมวมงคล ก็เลยรับมาอุปการะตั้งแต่น้องได้ประมาณสัก สามสี่เดือน ก็อายุแมวก็เดาคร่าวๆเอานะคะ ตอนนี้น้องก็โตกันหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวหน้าประตูก็เป็นพี่ถุงเงินรุ่นแรก ตัวสีนี้นอนแอ้งแม้งอยู่นะคะ ก็เป็นพี่ถุงทองนะคะ รุ่นแรก รุ่นสองก็เป็นนี่ค่ะ น้องในกรงดวงดีดวงเด่น แล้วก็ เพชรพลอยนะคะ เพชรจะเป็นตัวสีดำ พลอยจะเป็นตัวสีออกน้ำตาลนะคะ มีตัวผู้อยู่ตัวเดียว นอกนั้นตัวเมียหมดนะคะ อันนี้ก็จะรับมาเป็นรุ่นที่สอง รุ่นที่สามก็อยู่ในห้องน้ำนะคะ ในห้องน้ำแมว เนี่ยค่ะ รุ่นที่สี่ก็เนี่ย เจ้ามารวยลูกชายพ่อที่เข้ากับเด็กเจ้าถิ่นไม่ได้นะคะ แล้วก็มีอีกสี่ชีวิตอยู่หน้าห้องนะคะ ก็คือแบบเป็นแมวแม่ลูกนะคะ สี่ชีวิตโตแล้วแหละ ลูกได้สิบเดือนแล้วแหละ ก็แบ่งโซนกันอยู่ แม่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างห้องเล็กกับห้องใหญ่นะคะ ก็จะแบ่งกันค่ะ ไม่ได้ให้น้องๆสี่ชีวิตนี้นะคะ อยู่ในคอกอยู่ในกรงนะคะ ก็ผัดกัน ก็ส่วนใหญ่แล้วในกรงเนี้ยจะเห็นกระบะทราย จะเป็นกรงของมารวยนะคะ จะเป็นของแมวตัวนี้ค่ะ แมวตัวสีขาวตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ จะอยู่ประจำ ก็เลยบอกว่าอ่ะ สี่โมงเย็นแล้ว แม่ก็จะเปลี่ยนให้มารวยออกมายืดเส้นยืดสายข้างนอก แล้วก็จับไอ้สี่ชีวิตไปอยู่ในกรงนะคะ ผัดกันแบ่งกันนะคะ ให้มารวยได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างเนาะ นี่ค่ะ ก็ต้องจับไอ้สี่ตัวเข้ากรงนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกัดกันนะคะ นี่ เห็นไหม ก็จะมีกรงแบ่งกันให้อยู่นะคะ จะเข้าได้ก็สามตัวก็มีพี่เงิน พี่ทอง แล้วก็ไอ้มีตังนะคะ ที่เข้ากับมารวยได้ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ ที่แม่ให้น้องๆกินประจำนะคะ ราคาถูกค่ะ แต่ก่อนถ้าใครดูตามคลิปของแม่นะคะ ช่วงแรกๆที่แม่ลงถ่ายคลิป แม่จะให้น้องกินอาหารอีกเกรดหนึ่ง แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบเป็นอย่างนี้เนาะ ข้าวยากหมากแพง แพงทุกอย่างนะคะ แม่ก็เลยต้อง up level ลงมาหน่อยนะคะ เพื่อให้มีกินมีใช้เดือนชนเดือนนะคะ เพราะว่าแมวบ้านเราเยอะ นี่ค่ะห้องน้ำ แม่ก็ ดี ไอ วาย ใหม่นะคะ แม่ขายสินค้าด้วยนะ ใน Facebook ชื่อว่าถุงเงินถุงทอง เอ่อ รูปหน้าโปรไฟล์จะเป็นรูปแมวนะคะ เพื่อให้รู้ว่าแม่เลี้ยงแมวเนาะ แม่ไม่ได้แบบอุตริแบบไปเซฟคลิปคนอื่นมา นี่ค่ะ ให้ดูชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านแมวจร สิบสอง ชีวิตนะคะ ไอพอย นี่ค่ะ เป็นห้องนอนคนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าให้แมวอยู่ด้วย ก็ห้องห้องคับแคบแต่ก็ไม่แล้งน้ำใจนะคะ แม่จะดูดฝุ่นทุก ไม่ได้ทุกชั่วโมงอ่ะ คือเข้ามาดูน้องๆ การเป็นอยู่ของน้องๆ มีขี้มีเยี่ยวไหมก็เก็บ แล้วก็ดูดทีนะคะ มีอาหารวางไว้ให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีน้ำสะอาดสะอาดให้ทาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สนใจเข้าไปกดให้กำลังใจแม่ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ได้นะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งติดตาม คือหนึ่งกำลังใจให้แม่แล้วก็น้องๆแมวจรทั้ง สิบสอง ชีวิตนะคะ นี่ค่ะ ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้กับพี่เงินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ